ตาม
โง่ไอ้ควาย
พี่ตีโดนยิงแก้มปิ้นหน่อยเลย
เฮ้ยกูขอยืนด่าชิวๆนะ
อย่าแวะอย่าแวะอย่าแวะ
ไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอก
อะไรกระจอกไอ้ควาย
ตายตายตายไอ้เหี้ยหัวแดงมึงจะโชว์เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้เหี้ยลูกน้องมึงอย่างกากมึงจะโชว์เหี้ยอะไรกันเนี่ยขอโทษนะที่ทำให้ผิดหวังไอ้เหี้ยควาย
เมื่อวานนี้กับวันนี้ต่างกันแท้ผมไม่รู้อ่ะ ถ้าถามผมผมก็ตอบให้ว่าผมไม่รู้ว่าทำไมเล่นไม่ได้เหมือนเมื่อวาน
มา
เฮ้ยไอ้นิกบอกสมซ้ายนะไอ้สัตว์อย่าลืมนะไอ้สัตว์
ซ้ายซ้ายซ้าย
มาปืนซ้ายมาทะลุมาทะลุมา
เอาปืนซ้ายพี่
ไปปืนล้มซ้ายปืนล้มซ้าย
มา
ยิงเบรกให้หน่อยยิงเบรกให้หน่อยออตี้ถึง
เหลือวอ19วอ19
เบรกให้หน่อยถึงไวโดนเบรกนะโดนเบรกโดนเบรก
พี่แซกแล้ว
พี่คิมพี่คิม
พี่เมฆ
ชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบพี่แซกแล้ว
โดนขา
ขึ้นไปมึงจะขึ้นไปเล่นสมาเล่นกลาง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 มาหน่อยมาเล่นมาหน่อย
พี่เบรกปืนด้วยยิงขา
ไป
ชุบชุบชุบ
โอ้ยกูตายเฮียกูดิโอ้โห
ไกลกินนั่งกันเลยคาร์กลางวอ20
โลต้องกลางไฟไปโลก เคลียร์บ้าน
โอ้ปืนสามก็บอกอยู่ซ้าย
เอาหมดแล้วหมดแล้ว หลังบ้านเยอะไป
ตายยัง
สวยมิลเลอร์มิลเลอร์เล่นไปพี่น้อง
เฮ้ยเล่นเล่นเล่นคนเดียวได้ป่ะเล่นคนเดียวได้ป่ะเออช่วยเล่น
ปืนแม่งยืนยิงฟรี
เอาศพมาให้กูเอาศพมาให้กู
มีปัญหากันครับผมมีปัญหากัน แต่ผมไม่อยากพูด
พอแล้วกลับไปดิไปเอาไปกลับไป ได้ศพเยอะได้ศพเยอะค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ทิ้งทิ้ง
ผมจะพูดยังไงว่าแบบก่อนมี story มันเสียพอตัวผมเองไงมัน ทะเลาะตื่นมาทะเลาะกันมันก่อนหน้านั้นครับมันคือเรื่องมันก่อนหน้านั้นมัน มีปัญหาคาราคาซังเขาดีกับผมแต่ว่าเป็นตัวผมเองอะที่ไม่ดีครับ โอ้ไหวครับพี่ไหวครับ ผมไม่รู้
เฮ้ยเว้นช่องให้เอาศพกลับง่ายๆเลยดิไม่งั้นมึงต้องกระโดดข้ามรถ
ไม่เบาเหรอ
กดปืนสองแล้วเมื่อกี้แต่ปืนสามมันแก้
มันลงแล้วลงมา
เอ้ยหลอยู่เปล่าอยู่เปล่า
ลงเอาดิลง
มีฐานลมมีฐานลมมีฐาน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยดิศพมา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 
เฮ้ยเราเยอะเราเยอะเราเยอะ บ้านเพื่อนไม่หลัง
มาแล้ว
ดึงศพมาดึงศพมา
ไม่ดึงศพมาคนวอ16วอ16ดึง
ไหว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 
เพื่อนขอชุบเพื่อนเพิ่มชุบเพื่อนเพิ่มสวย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 
ปืนล้มอีก
ดึงศพมาดึงศพมาเอ้ยกลับไปหน่อย
ดึงศพมาขวาหลัง
ไม่ดึงศพ
ปืนล้มอีกปืนล้มอีกปืนล้มอีก
มันเล่นหน้าบ้านเราเล่นหน้าบ้านเนี่ย
กลับมากลางหน่อยกลับมา
ขวาหลังเฮ้ยตรงนั้นมันตาย
หลวงอ่ะเฮ้ยแก้หน่อยปืนขวา
เอาศพมันไปเอาศพมันไปเอาศพมันไปจุก
กูดึงศพมาขวาหลังนะมึงไหวแล้ว
ไหวแล้วไหวแล้ววอ18ไหวแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้วเร็ว
กลับไปกลับไปเล่นกลับไปอีก
กลับมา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 มึงไหวแล้ว
แก้ขวาหน่อยพี่เมย์แก้ขวาหน่อยแก้ขวาหน่อยแก้ขวาหน่อย
พี่เมย์
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อน
หลังเข้าหลังเข้าไกลไกลหลังเข้าใครอ่ะ
หน่อยพี่ต๊อด
อะไร
ดึงศพมาขวาหลังนะขวาหลังนะ
กลับมาได้นะ
ลืมนะเว้ย
กลับมาได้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 มึงฟังกูกลับมากลับมา17
ช่วยยกศพหน่อย
มากันบ้านได้ไหมกลับมากันร้อยได้ไหม
กลับมากันนี้กลับมากันนี้16กับปืนด้วยปืนด้วยกลับมากลับมามึงชนะแล้วมึงกลับมาหน่อยเฮ้ยทางขวาทางขวาเดี๋ยวไปให้เอ้ยไปเล่นขวาไปขวาดิขวาเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะขวา
พี่เมย์พี่เมย์แก้ขวาหน่อย
ได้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 กูไปให้กูยิงให้ยิงยิงไปยิงยิงหน่อยยิงหน่อยมันยิงกูล้วงปืนหน่อยล้วงปืนซ้ายหน่อยล้วงปืนซ้ายหน่อยคนนึงล้วงปืนซ้ายให้หน่อย
ปืนซ้ายหน่อย
มันยิงฟรีมันยิงฟรีเห็นเปล่า
ซ้ายซ้ายซ้าย
อันนี้นี่ยิงนี่นี่นี่ยิงดิ
หลังบ้าน
ยิงขายหน่อย
เฮ้ย
พี่แก้กลางไฟหน่อยกลางไฟ
เฮ้ยมึงอย่าดันไป
มึงเล่นเป็นใช่ไหมนี่
ข่วยเออเออโง่ไอ้ข่วย
เก็บตัวหลุดไปเก็บตัวหลุดไป
สแปมปืนไว้สแปมไว้สแปมไว้สแปมไว้ผมจะทะลุซ้ำปืนสแปมไว้สแปม
โดนยิงโดนยิง
มันตาย
จับมือเดี๋ยวอุ้มตัวบอกอุ้มตัวบอก
ปืนตรงรถเนี่ยไอ้เฮียเอ้ยกลับมาดิ
วอ12คน
เปลี่ยนปืนตรงรถ
เฮ้ยกูเอาไอ้นิกมากูเอาไอ้นิกมา
ตายปะตายปะ
แกให้หน่อย
สวยสวยสวย
ไปชุบเพื่อนหน่อยเอาไปชุบหน่อยกูชุบไอ้นิกอยู่
เฮ้ยไม่ตัวลอยชุบ
เฮ้ยมันหลอยชุบขวา
ตาม
โง่ไอ้
พี่ตีโดนยิงแก้ปืนหน่อยเลย
บ้าน
เขาหน่อย
ปืนบ้านเรา
เขาตายเยอะเขาตายเยอะเขาชูไม่ขึ้น
เอาดิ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 กดยิงปืนไหมยิงปืนไหมดิ
ขวายิงกูอ่ะ
ซ้ำเดี๋ยวกูซ้ำเองกูซ้ำเองกูซ้ำเอง
ไอ้กันมาอยู่กันมาอยู่ใจเย็นใจเย็น
ได้บ้านกันอยู่
โอ้กูตาย
สวยพี่สวยมาก
โอ้ยเฮียเอ้ยนิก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 โอ้โหแม่งจุ่มหมดเลย
ชุบดีชุบชุบดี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 ชุบเลยชุบเลย
ไอ้เชี่ยกูสึกตายอีกไอ้สัตว์
มันชุบอยู่กลางไฟเต็มเลย
ควายไอสัตว์ไอ้เหี้ยขยะ
ชุบดิ
พี่เสือยื้อไว้พี่เสือยื้อไว้ไอ้มันจะมาชุบปืนมัน
อยู่เพื่อนเนี่ย
ปืนมันตาย
ยกศพได้ป่ะยกศพได้ป่ะ
เบรกหน่อยเบรก
เดี๋ยวกูรีให้มึงดูหมดเลยไอ้สัตว์
สวยลองนะน้อง
หมดเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู
แม่งรีเกิดหมด
ยื้ออยู่เร็ว
เฮ้ยเอาศพมันออกได้ปะเอาศพมันออกตรงนี้ได้ปะ รีบชุบได้ปะบ้านมันรีบบ้านเรารีบชุบได้ปะไปรี เออรีบ เอาปืนมันออกเอาปืนมันออกเอาศพปืนมันออก
มาแล้วที่บ้านเขาเพื่อนเกิดมาแล้ว
เกิดมาแล้วไม่เป็นไรบ้านแตกบ้านแตกกลับไปรวมบ้าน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 เรากลับไปรวมบ้านเรากลับไปรวมบ้านเรากลับไปรวมบ้านเราเอาศพมันเกี่ยวมาด้วยตัวปืนเกี่ยวมันมาด้วยกลับพอออกมาออกมาออกมาฟังกูฟังกูกลับมารวมก่อนกลับมารวมก่อนเคลียร์กลับมารวมก่อน กลับมากลับมาปล่อยศพมาปืนยิงมาหน่อยยิงมาหน่อยยิงมายิงมาหน่อยยิงมันยิงมันยิงมันเดี๋ยวกูไปซ้ำให้ ยิงไปยิงไป ยิงไปเดี๋ยวกูซ้ำให้ยิงไปมาช่วยยิงก่อนช่วยยิงก่อนมันจะมาซ้ำกู
เกิดให้หมดเกิดให้หมด
ขวาจุกไปเล่นอะไรวะขวา
มาขวามาขวา
เฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ขวาเฮ้ยมึงเล่นอะไร
โอ้กูโดนกูโดนดันขวาเนี่ยมาอยู่ขวายิงดิยิงดิเอาเกี่ยวก่อนเกี่ยวก่อนเกี่ยวมันเกี่ยวมันสามตัวนี้เกี่ยวเกี่ยว กูโดนซ้ำยิง โอ้
ช่วยกันหยิบเดี๋ยวไอ้ไม่ติด
วนขวามาดิทุกคนวนขวา
เฮ้ยมึงแยกกันเล่นเยอะเกิน
ไปหน่อยเพื่อนได้ปะ
ล้มนะ
ศพเพื่อนที่ไหนไปเอาเพื่อนดิไปเอาเพื่อนดิกลับไปบ้านมันไปบ้านมันไปเหยียบบ้านมัน ไปเหยียบบ้านมันเดี๋ยวกูเล่นให้ไปเหยียบบ้านมันไปโฮไว้ที่เหลือเล่นตรงนั้นไว้ เล่นไว้เล่นไว้ก่อน
ไม่ดึงแรงไปเลยไม่ดึงแรงบ้าน
มาเล่นตรงพับได้นะมาเล่นตรงพับโล่งๆได้
ไปทีนึงได้ปะ
ชุบหน่อย คุยอะไรสัตว์ไอ้โง่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเนี่ย รีบ้านมันดิไปรีบ้านมันดิ
พี่ต่อช่วยอยู่พี่ต่อช่วย
พี่ต่อดีกว่าพี่ต่อได้พี่ต่อได้
เอ้ยเกินหนึ่ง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 
แต่กูวัดได้หมดไอ้เหี้ยกระจอก
ไอ้กระจอกไอ้เหี้ยนี่ก็โดนซ้ำไอ้ควายกระจอกไอ้สัตว์
ตอนมันกลับมากันบ้านไม่กลับมาไม่หมดอ่ะ นี่แบบผมแบบอารมณ์เล่นแบบ ก็เล่นได้ครับผมเล่นได้ไม่ เกี่ยวแต่เต็มที่แล้ว จะชนะแล้วกูงงก็ไม่รู้จะชนะมันได้แค่จ่าแต่มันไม่ชนะไงครับ มันเราได้ศพเขาเยอะจริงแต่เขามาจุ่มแค่2-3ตัว เราจะชนะเขาทุกรอบได้แค่จะ ได้แค่จะ แต่ไม่ชนะ
มาชิดกูมาชิดกู
ลงนะมันจะลงไวนะ
ไปชิดเลยชิดเลยชิด
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลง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 
ไปวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
มาดึงเพื่อนด้วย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 นะ SMD ดึงเพื่อนด้วย SMD ดึงเพื่อนด้วย
ไอ้แท็กนี่แท็ก
หายห้าเพื่อนหายห้าเพื่อนหายห้า
ไอ้เราหายห้าแล้วดึงดี
อุ้ยกูตาย คิม สวยน้อง เล่นทะลุบ้าน
ดึงมามันตายเยอะมันตายเยอะดึงมาดึงเพื่อนตายตรงกลางดึงที่
ไอวินกลับไปเล่นกลางไฟไอวินไอวินกลับไปเล่นกลางไฟไอวินไอวินกลับไปเล่นกลางไฟ
ศพมันเยอะมันอยู่บ้านเรา มันอยู่บ้านเรา
นี่
ไปเล่น
นี่หลังเข้านี่กูยิงให้
เล่นบ้านมันได้นะ ไปเล่นบ้านมันได้นะ
ปืนอยู่หลังบ้าน
มันเล่นบ้านเราหมดเลยนะ
เบรกให้หน่อยเบรกให้หน่อย
กลับมาเล่นตรงกลางก่อนก็ได้หรือว่าไงสร้างหน่อยสร้างหน่อยคนนึง
คือเฮียไอ้มึงควาย
พี่โทษ
ชุบฟรี
ขวาล้มขวาล้ม
โอ้เทรดดิ
เขาเล่นเขาเล่นเขาเล่น
เอากูดิเฮ้ยอย่าอย่างนั้นยัดยัด
โอ้ยไหวเปล่าไหวเปล่าขยะ
กูฟรีสองรอบอะ
ไปไปไปไอวิทย์ไปวิทย์
ตีแต่ตรงกลางไอ้เหี้ยนั่นแหละฟรีจัดเลย เมื่อกี้บอกกักบ้านมันไอ้เหี้ยเล่นบ้านมันกักบ้านมันแต่ทำไมพอได้ศพแล้วเล่นบ้านเราปะ
ทะลุแล้วพี่เขาทะลุแล้วเขาทะลุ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 นะ
คันหน่อยเมฆเมฆเมฆคันหน่อยเมฆเมฆ
ไปเล่นตรงกลางด้วยไปเล่นตรงกลางด้วย
เกิด
เราไม่มีบ้านเลยกูไม่รู้จะเอาศพไปไว้ไหน ทำไประวังปิดระวังค่อยๆเล่น
ระวังค่อยเล่นระวัง
การพี่การให้พี่การให้พี่
กูตายวะ
ไอ้กระจอกไอ้กระจอกเฮ้ยกูขอยืนด่าชิวๆนะไอ้กระจอก
อย่าแวะอย่าแวะอย่าแวะ
ไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอก
อะไรกระจอกไอ้ควาย
ตายตายตาย
เพื่อจะมาชุบเพื่อน
ไอ้เหี้ยหัวแดงมึงจะโชว์เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้เหี้ยลูกน้องมึงอย่างกากมึงจะโชว์เหี้ยอะไรกันเนี่ยขอโทษนะที่ทำให้ผิดหวังไอ้เหี้ยควายไอ้สัตว์ขอโทษนะ
เหี้ยอะไรของมึงแกกูไม่มีปัญญาชนะกูหรอกไอ้จูดี้ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยมึงตัวไอ้เหี้ยควายสัตว์มึงรู้สึกดีหนึ่งไอ้สัตว์รู้สึกดียังไอ้สัตว์เอ้ยควาย
สภาพมึงไม่มีอะไรเลยจูดี้ไอ้ควาย ตัวสภาพมึงโคตรกาก
เล่นทะลุกันแต่แม่งเล่นหลังบ้านไอ้เหี้ยกูรั่วเลย
พอแล้วพอแล้วหยุดด่าหยุดด่าออกครับหมอนี่ครับ
ได้ปะใกล้ๆเลยได้ปะ
เนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละลงเลย
ลงลงดันให้ไปให้ไว
เล่นบ้านมันนะ
20ลงไกลนะ
บ้านมันไปบ้านมัน
เลิกเล่นเลิกเล่นไปบ้างครับ
ขึ้นไปเลยอย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยลงมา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 
ไอ้เหี้ยกูตี เออสวยสวยบ้านมันนั่นแหละเล่นบ้านมันสวยมาก โอ้โหไอ้เหี้ยพายุนี่ว่ะตัวเนี้ยกูฟรีอีกอะสวยยักษ์สวยยักษ์ยักษ์ยักษ์สวยมากชุบกู
กูดึงอยู่ครับ
อ่ะ เขาไม่ชุบบนรถล่ะเอายักษ์เออชุบอย่างนี้โดนปิดร้อยมุมร้อยอย่าชุบอย่างนี้ โง่ เออชุบไป สวยมากน้อง สวยมากน้องยักษ์
ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยเนาะ
ขึ้นมาหลังรถมาหน่อย
มาขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
สายลมนะปืนสายลมนะ
ไอ้นิกหลังนะนิก หลังหน้ามันทิ้งเพื่อนหลังรถชมพูนะไม่เห็น
ไหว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 
ระวังหลังนี้
หลังเดี๋ยวเพื่อนดิเฮ้ยไปยิงมายิงไม่ดีดีไปเอาเพื่อนดิ
เพื่อนหน่อยเพื่อน
เพื่อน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 เล่นตรงเพื่อนเล่นตรงเพื่อนดิ
ส่งหลังบ้านหน่อยได้ไหม
เห็นป่ะเห็นป่ะกูจะโดนซ้ำ
หลังบ้านคือขวา
เข้ามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเพื่อน
อยู่กูศพ
เอาไปเนี่ยปล่อยปล่อยศพเลย
กูศพอยู่เอาหน่อยเอาหน่อยขอชูเพื่อนหน่อย
ชุบดิชุบดิวิ่งชุบเลย
ขึ้นมาเล่นบ้านมันขึ้นมาเล่นบ้านมันฟังกูนะไปเล่นบ้านมันให้หมดไปเล่นบ้านมันให้หมด
กูชุบอยู่เล่นบ้านมันเล่นบ้านมัน
นะโอเคไหมงั้น
เออทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
มาเล่นบ้านมันให้หมด
เล่นบ้านมันเล่นบ้านมันเล่นบ้านมันบ้านมันบ้านมันมัน
ถ้าได้ศพอุ้มศพมันมาด้วยถ้าได้ศพอุ้มศพมาด้วย
ศพไปศพไป
ฮัลโหลพี่กิตแคนพี่กิตแคนชุบแล้ว
ผมต่อยกันให้เดี๋ยวผมต่อยกันให้
ปล่อยบ้านแล้วนะปล่อยบ้านแล้วนะ
โอเคโอเค
เล่นบ้านมันให้หมดเร็ว
เฮ้ยปืนกิ๊กนิกหลัง
ปืนถอยมาเลย
นิกหลัง
ไปตอนล้มไปตอนล้มไปตอนล้ม
เฮ้ยกันให้นิกหน่อยนิกโดนซ้ำนิกโดนซ้ำนิกโดนซ้ำหน้ารถ
กันให้นิดหน่อยกันให้นิดหน่อย
มาเติมนิ้ง
หยิบเพื่อนไปไว้หยิบ
ปืนมันนี่ปืนมันไม่ไหว
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
ไม่มึงไม่ไหว
กระสอบบ้านมันกระสอบบ้านมัน
กระสอบบ้านเรา
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนข้าม
เอาดิลองดิปืนยิงล้มหน่อยปืนหลังปืนหลังนิกนิกหลัง ไอ้นิกนิกปืนบนรถเอาผ่าน หลังรถเอาผ่านนิกยิงให้หน่อยบนรถ
ไม่ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยไหวไหวไหวชุบเพื่อนหน่อย
เพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยไหวแล้ว
ปืนล้มสอง
ศพบ้านมัน15คนใจเย็น
อย่าหลุดอย่าหลุดไม่ต้องตามไม่ต้องตามเออสวย
อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะดึงศพมาพยายามดึงศพเพื่อนมาอย่าหลุด
ดึงศพเพื่อนก่อนดึงศพดึงศพเฮ้ยดึงศพ
หลังบ้านมันได้บ้านนี่
กูตาย
ไม่เพียกล้มไม่เพียกล้มไม่เพียกล้ม
กูไปกูให้กูให้กูไป
มันชุบมันชุบมันชุบอะไร
ไปตาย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 
เอาสบอกเอาสบอก
เฮ้ยเอาศพไปดิเอาศพไปดิศพตัวนี้ตายแล้ว
หน่อย
ไหนอะ
อุ้มไปอุ้มไป
เฮ้ยยังไม่ตายเขาเกิดเขาเกิด
เบรกปืนเขาหน่อยเบรกปืน
มาบ้านนะ
เบรกปืนให้หน่อยโดนซ้ำโดนซ้ำโดน
น้อย เล่นง่ายปืนเขา
มาเล่นบ้านเรามาเล่นบ้านเราดิ
หลังบ้านมันอยู่หลังบ้านผมโดนกดไปไม่ได้นะ
ปืนหน่อยกลางไฟปืนอยู่กลาง
ว้ายมาเจอใครนี่ฮัลโหลมาเจอใครนี่มาเจอคนสั่งแผนควายโง่ๆนี่มึงวะเนี่ยคนสั่งแผนอะ
ช่วยช่วยไปเล่นไปเล่น
ขอบโบทขอบโบทพี่โบทขอบโบทพี่โบทขอบโบท
ตาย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 สวยน้องช่วยช่วยช่วยเอ้ยเป๊ปช่วยเป๊ป
เฮียเอ้ยหลังมากหลังมากคนนึง
กระจายไฟเอ้ยอย่าโดน
ดูดีนะพี่ชายได้
เมื่อวานนี้กับวันนี้ต่างกันแท้ผมไม่รู้อ่ะใจตอนนี้แม่งผมไม่อยู่กับเนื้อกับตัวด้วยขอโทษครับขอโทษ เล่นได้แค่นี้แหละสำหรับวันนี้ <sighs> ถ้าถามผมก็ตอบให้ว่าผมไม่รู้ว่าทำไมเล่นไม่ได้เหมือนเมื่อวาน